มันให้เลือดช้าเกิน รับไม่ได้ รอบนี้กูจะแหลกขึ้นสามเท่า เพราะกูปรับกราฟิกเพราะกูปรับกราฟิกสาม คนน้อย ลูกสก้าเวลร้อย
อยู่ร้าน
ถ้าใครเล่นจอห์นโดนี่ถือว่าหลบ skill ง่ายกว่าเจสันอีกอะเจสันมันมี cooldown มันไม่มี cooldown เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ cooldown การโจมตีอะ ไม่ต้องมานั่งรอ ไม่ต้องมานั่งรอง้างเหมือนพระเอกแม็กเคน ไหนอยู่ดิ เจสันจะฆ่าได้ไหม
มันจะหน่อย
ไอคนนี้มันเล่นกี่วันวะ ไม่รู้ด้วย มันเล่นในมือถือ ปิดประวัติ Last Hour นี่แม่งได้ใช้สักครั้งไหมเนี่ย กูอยากรู้เนี่ย เยี่ยมจริง
บอกแล้วเว้ยกูบอกจริง
ของจริงดีเอากูก่อนน่ะ ตัวละครกูกันอะไรไม่ได้ กูต้องรอให้ใครไม่รู้มาโหวตว่าจะให้เล่นอะไรเนี่ย แถบกูก็ไม่อยากจะเล่นน่ะ มันไม่มี milestone น่ะ มันไม่น่า มันไม่น่าเล่นเท่าไหร่อ่ะ
ทุกตัวมีมาตัวเพจทุกตัวมีมาตัวหมดยกเว้นตัวอะไรตอนนี้ยังไม่มีตัวแถบตัวนึงใช่ไหม
ใช่ ก็เหมือนตอนนั้นแหละ ตอนนั้น ศูนย์ศูนย์เจ็ด ก็ไม่มี milestone เกตก็ไม่มี milestone
แต่ผมไม่ ทำไมตัวไม่ตัวกูไม่ไม่ตัวไอ้ของเทียนจิตก็มาแต่รู้สึกว่ามันไม่เท่
แถบมัน
มีสกินสเปสสเวกิ้งสเวกิ้ง
แถบมันคงคิดยากมั้ง
เออมินิกันดักกี้
แถบมันคิดยากในการทำ milestone อ่ะ มันก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันคืออะไรกันแน่
งานดูรู้ปะเจสันมันแค้นดูเซก้าเว้ยกูเลยต้องเอามึงก่อนเว้ยเออ
ถ้ากูเล่นตัวอื่นล่ะ
อ๋อกูก็จะแค้นเหมือนเดิมพวกมึงครับ
ถ้าที่กูไม่ได้ส่งมึงไป กูไม่ได้เผา กูไม่ได้เผาหรือว่าไม่ได้ส่งไปนรกนะ
มึงเผากูให้มึงส่งกูไปนรกด้วย
เอาถ้ากูเล่นตัวอื่น ถ้ากูเล่นตัวอื่นล่ะ ถ้ากูเล่นตัวอื่นที่ไม่ใช่duksekkaล่ะ โดยที่ฝีมือคนอย่างกูไม่ใช่เป็นคนเผา
คือ มันจะมีอยู่สี่ตัวที่กูแค้นเว้ยมันจะมีอยู่ห้าตัวเว้ย เอสเคเลสกาย บิลเดอร์แมน ตัวหนึ่ง สามตัวที่สี่ตัวเนี้ย ไม่ไม่กูต้องแค้นบิลเดอร์แมน
เพราะว่าเซนที่ไง
ไม่ ในเรื่องเรื่องอะไอ้โทนี่แมนกับ
กำลังจะถามกำลังจะถามเลยว่า
นาโดเอส
กำลังจะถามอยู่ว่าเอาแบบในเรื่องหรือว่าเอาแบบในความสามารถในเกมความสามารถในเกมเขาเปลี่ยน builder ก็น่าจะเป็นเพราะ ก็น่าจะเป็นเพราะเซนทีนั่น
คือเขาเกมกูผักเลยไม่ใช่
เมื่อกี้บอกว่าเลิกเล่นแล้วนี่มันเลิกขี้โม้เนี่ยวะ
เออเลยคีโมเนี่ย
ไงเพื่อน
คือมันแบบมันติดไปถ่ายเลยแบบกูก็เข้าเกมไป
สาเหตุที่ไม่อยากสาเหตุที่ไม่ได้อัดคลิปก็มี
สนใจอัดสนใจอัดคลิปเกมผีด้วยนะสนใจอัดคลิปเกมผีแล้ว
ก็อัดคลิปอยู่เนี่ยสาเหตุที่ไม่อยากจะอัดคลิปเมื่อไหร่เพราะว่าเวลาอัดคลิปแล้วมันแหลก มันจะทำมันจะทำให้พี่ปั่นเครื่องช้าลงเนี่ย
โอ้ยแหละ
อ้าวออกเข้าออกเข้าทำไมอะหรือว่าทำไมไม่มีชื่อในนี้
ไม่มีอะไรทำ ต้องมาเยอะเฮ้ยไอ้อันนั้นมันดิอะไรวะ ไอ้เมื่อวานอ่ะมันชื่ออะไรนะคุณ
ใครว่าเมื่อวานนาโมอ่ะ มันโทรหา
ไม่ใช่คนที่แบบมันชื่อเอสมันชื่อปีฟินิกอะ
ใครว่าฟินิก กูไม่รู้จักอะเนี่ย
ผมก็แมนตัวร้อยนะผมจะรู้สึกแบบกลายร่างเป็นนาโต้เลย อันนี้ใครเป็นอะ
เองใช้ไม่รู้ใครใครก็ไม่รู้เองใช้พลังพี่เองขโมยพลังพี่ไปถึงสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย
เร็วร้อย ขอบคุณมากเลยสเปกเตอร์แค่พลังผมสามกับไมโตสีกลายเป็นสามแล้วก็แบบสเปกเตอร์มันเก่งเลย
ชิบหายแล้วลูกน้องอยู่ข้างหลังกูไหมวะว้าลูกน้อง
หายนาโดกูไอ้นี่คือนี่คือแบบ
กูจำได้ว่ามียา
โกเซกาเรียบร้อย
กูจำได้ว่ามียาอยู่ อ่าเรียบร้อยตีปืนตายกูอะ
นันโดเหลือแค่ต้องนั่งรอไปไอ้โกเจียมันใกล้ละไอ้โกเจียมันเลื่อนเหลือ
ไม่ใช่ใกล้ตายไม่ใกล้เลยแหละเลือดไม่ลด ไง
ไอ้โกเจียทำให้ฟ้าเขาได้ไงประเด็นนะโอ้ยโกเจียมันคือเล็ก
ทะลุกำแพงแม่งได้ไหมไม่ได้ จริงๆ
นันโดทำอะไร
จริงๆมาทะลุจริงๆมาทะลุได้นะถ้าเอาเมาส์ออกไปข้างนอกอ่ะอันนี้พี่เอาเมาส์ไปอยู่กับกำแพงเลยมันชี้ขึ้นข้างบน
แต่ไม่อยากให้นุ้งไงเพราะนุ้งมันเก่ง ต้องให้นันโด
กูมียานะแต่
ได้ผลทำตัวอะไรนะ
กูมียานะแต่ไม่รู้ว่านูบอยู่ไหนอะ
ได้ผลทำตัวอะไรนะร้อยอ่ะ
นูบอยู่ไหนไม่รู้อะจะให้ยามัน
ด้านบนไหนไอ้ทางขึ้นด้านบนเห็นปะ
ตรงไหนซ้ายหรือขวา
ไอ้ทางขึ้นไหนโทนี่มันมีทางขึ้นไหนเขาน่ะไอ้ตรงเขาถูกแล้ว
ไงเพื่อน
ให้ยามันให้ยา ให้ยาให้ยาโอ้ยตาบอดขอเลยกูฆ่ามันหน่อย
ก็มันใส่ล่องหนน่ะกูมองไม่เห็น
แต่มันยิงนะ
อืมไม่รู้ช่วยอะไรไหม
เอายามาแต่เสือกไม่ใช้ มันไม่ใช้นะโดมันเอายามาแต่มันไม่ใช้ ยาชุบแหละ
เก่งเกินมั้งไม่ใช้ กูมีกี่แต้มวะกูมองไม่เห็นวะ
สิบหกสิบหก ปิดตาต่อไปมันเกม
ทำไมวะ
อาถรรพ์แบบมึงจะเจออาถรรพ์ไหมอาถรรพ์แบบ อาถรรพ์กูคิดเร็วร้อยเลย ว่าอะไร
skin ต้นไม้ skin ต้นไม้ร่าง Golden Ranger นี่เขาบอกว่ามัน pay to win มัน pay to win เรื่องอะไรวะมองเห็นยากเหรอวะไอ้ขี้ตีน
น้ำคำมันอ่ะไอ้น้ำคำมันอ่ะไม่มันจะมันจะล่องหนได้พี่ทอดไปแล้วก็จะกลับมาเป็นปกติมันจะล่องหนแล้วมันก็จะกลับมาเป็นปกติไม่แค่นั้นเลย แล้วหนามัน hitbox แล้วหามัน hitbox ใหญ่กว่าปกติด้วย
โอเคเอามาเล่นหน่อยดิ แต่ว่าไม่ค่อยชอบเพลงเท่าไหร่แต่ว่าเพลงยกเว้นแค่ช่วง layer สองนะที่เพลงมันดู chill ดี
มีโอเช ว่าโอเชมันกว่ากูตามตรง
ใช่ มาเล่น skin เล่น skin กดเล่น skin ญาติก็เล่น Ranger
นั่นก็คือกูนั่งคุยกับเพื่อนกูว่าเออมันมันบอกว่ามึงไม่ออกไปแต่ยา
ใครบอกวะกูก็ออกไปแตะหญ้านะแต่ว่าบ้านกูไม่มีหญ้าเฉยเลยได้แค่แตะปูน
เพื่อนกูอ่ะมันบอกว่าไอ้นาโดแบบมึงออกไปแต่ย่าน้อย คือมันเห็นแบบมึงเล่นทั้งวันทั้งคืนมันคือมันเห็นมึงเล่น Forsaken นะมันนึกว่าแบบมึงโอ้กูลืมกูเด็กกูอย่างนะครับอ่ะ ให้ speed โอเคผมเป็นน้องที่ดีนะ
เชือด
ดีนะ
ไปเหยียบตรงไหนวะ
อย่ามากูนะเว้ย กูเลยนะเว้ย
ในบ้านเหรอ ใช่หนูหนูคนเดิมไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้แดกยาหิน วิ่งดิ กูให้วิ่ง โอเคมันแยกมันแยกดาวยาวิ่งแล้วมันยาปีพร้อมกันเลย
มันฉลาดเว้ย
เหยียบน้ำคำดิเออตายหาซะมึงอะ คือขนาดกูแหลกกูยังเล่นได้
ถ้าเจอถ้าผมไปไหนนี่อาจจะเก่งกว่านี้ใช่ไหมผมรู้ว่าผมไม่ช้าโลกผมจะวิ่งไปตายให้ไหม
ขนาดกูแหลกกูยังเล่นได้อะ อยู่ไหนกันวะ
โอ้ยปิงสามแสนนะโอ้ย ปิงสามแล้วเขาปิงสามแสนเล่นได้ปะ
ก็เฮียละ
ได้
ปีสองปีสามร้อยยังไม่ได้เลย พี่เล่น พี่เล่น skin ญาติ
ให้มันแต่เนอร์ให้มันนาฬิกาเป็นชาวคนแก่โอ้ยน้ำมันทำอีกแล้วโอ้โห สั่งไว้เยอะนะ
พี่ พี่เล่น skin ญาติกูเล่น Ranger
โอ้ยไงกูจะได้เจ้าใช่
ไงเพื่อน
โอ้ยโยโยโยมาไงโยมาไงเนี่ย
ไม่รู้
มา
มาหามาหากูเองเอ้ามีคนเหยียบน้ำคำกูด้วยทำให้กู buff speed อือรีบวิ่งดิ
เจอแล้ว
รีบวิ่งรีบวิ่ง
ว่า
รีบ
ว่า บ้านไม่มีไงกูไม่ไงอ่ะโอเค โอ้ยถึงแรกหลวดโปมาใช้เออหลวดโปมาใช้มาดู
กูไม่รู้ว่าอยู่ไหนกันบ้าง
เอฟเฟกต์อะไรไม่ได้จะร้องเลย อุ้ย
ก็ไม่โดน ไม่โดนหนามเออโอ้เปิดตาสกิบิดี้เปิดตาเปิดบอกแล้วไอหมออย่าไอหมออย่าอย่าอย่าอานาโดกูให้อานาโดกูให้
อ่ะเราไม่นั้น
กูอยากได้พิซซ่าไม่ได้อยากได้ดาว อยาก
กูให้
อยู่ไหนวะ นูบกูหายหัวไปเลยอ่ะนูบ
คอรัปติดเอเนจี
โดนโดนใครไม่รู้
ไม่โดนกู
แต่โดนใครไม่รู้
มันไม่โดนกู
นูบ
มันไม่โดนกูเนี่ย
โดน
มาเมื่อกี้ ไม่มันใช้ดาบเมื่อกี้
โดน โดนดูซิ
มันมัน
ดูซิดูมันแบบโดนรูปสีหนามสีเล็บตึงๆเลยเว้ย สีหรือสามเล็บไม่รู้
เล็กไว้จะพูดไงทำยังไงโอ้ย
อุ้ยเกือบแล้ว เพื่ออะไรเนี่ยเฮ้ย
ไม่ฉลาด
เพื่ออะไร อ่ะ
ได้แล้ว
กูให้มึงรอด
กูจะวิ่ง
จะลองให้
กูตัวเห็นมันเห็นเรียบร้อยปอมันตัวก็หนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นมาโอ้เห็นน้ำคำอะไรเงี้ยไม่ต้องบอกเรา
กูเห็นน้ำคำแล้วก็ต้องบอกกูได้
เฮ้ยไงเพื่อน
กูไปเอ้ยมึงจะวิ่งมาหากูทำไมโอ้คนอื่นมีเยอะแยะ
คนอื่นมีเยอะแยะแต่คนใกล้ตัวที่สุดก็คือเอง
เอง เองเราเอง
ไม่ใช่เป็นแง่วะ
นูบกูดักเอาไว้อยู่ถ้ามันเหยียบต้องภาวนาให้นูบมันไม่เหยียบน้ำคำถ้ามันเหยียบน้ำคำกูก็จะ up speed เยอะขึ้น ติดไม้ควย
กูอยากจะโดนอีกเนาะอุ้ยกูไม่หยิบพวกมันกู แขนอาหารติดคอ
อ่านูบกูตายห่าไปแล้วโดนเฮียอะไรไม่รู้โดนสองดอก What the fuck
ต่อเกม
What the มันต้องให้กูอ้อม
พี่ชายรับไม่ได้พี่ชายเป็นพี่ชายเจโรจีเดียวพี่ชายเนาะเฮ้ยตรงนี้เจตรงนั้นน่ะเห็นปะ เราก็ได้นะแบบมันวะมันไอ้ที่นี่มันเจ๋งเลยไอ้ที่นี่มัน
ไม่เห็น
เว้ยเจเร็วร้อยอ่ะ
ไม่เห็นมันจะมามันจะมาแม่จริงมันไหนนึงมันจะมา กู กู อะไร
ไม่ทันละถือว่าเสีย skill ถือว่าเสีย skill warp ไป แม่งมา warp แล้วไม่ต้อง warp มา warp ตรงนี้ไม่ต้อง warp เดี๋ยวอ้าวมันเหยียบน้ำคำไอ้เหี้ยตายห่าซะมึงอะ ขนาดกูอัดคลิปกู lag กูยังเล่นได้
เฮ้ยเนี่ยเร็วมันจะได้แล้ว เร็วมันจะได้แล้ว
กู lag กูยังเล่นได้
มึงจะได้อะไรนะมึงจะได้อะไรนะ
ได้แล้วเว้ยเจ๊แล้วเว้ยเจ๊
มึงได้จะได้อะไรนานลูก
กูจะได้เลือกมาหาที่
อุ้ยมันกำลังจะได้ลูกเจ้าของแล้วใช่
เย่
กูจะไม่สนใจที่อะไรกูจะนั่งปั่นเครื่องกูจะส่งกูจะปั่นได้ไหมใช่
ก็แต่ว่าก็แต่ว่า วันนี้จะมาเล่นเบรกวันนี้จะมาเล่นเบรกดาวมันภาษา
อันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเพราะผมต้องฟาร์มก่อนมันไม่มีเวลาแล้ว เจอกันใหม่